สวัสดีจ้าตอนนี้ก็มาหาเลือกเบิ่งต้นคริสต์มาสแล้วจ้าปีนี้จะพากันเปลี่ยนจากต้นไม้จริงให้ไปเป็นต้นไม้ปลอมเพราะปกติจะพากันใส่ต้นไม้จริงตลอดเนาะ มันก็จะมีหลายแบบให้เลือกว่าผู้ใดมักแบบไหน ของตกแต่งก็จะมีหลายแบบนะจ๊ะ มีแต่แบบงามๆ อันนี้บ่เกี่ยวสองตัวนี้บ่เกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วจ้ะแต่ว่าเบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> ถ้าเป็นด้านนอกนี่จะเป็นต้นไม้จริงแล้วจ้ะ ก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่เลือกเอา ปีที่แล้วตอนที่มาซื้อเนี่ยมันจะมีหิมะตก แต่ว่าทั้งหิมะทั้งฝนตกแต่แต่ว่าปีนี้ท่านได้มีอีหยังมาอยู่ <laughs> มีแต่ฝนหิมะยังบ่มา นี่จ้ะ ต้นต้นสนแท้ๆ นี่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะขอไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะซื้อเสร็จแล้วมือที่ตกแต่งเดี๋ยวหนูจะ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้เบิ่งอีก ไปเดี๋ยวกันนะจ้าบ๊ายบาย